สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้จะเป็นสูตร3ตำบลตรงนะคะ สูตรใหม่นะคะ สูตรนี้กำลังเดินดีนะคะ FC เรามาดูกันวิธีการบวกกันนะคะ ส่วนที่เอามาตั้งค่ะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ ที่เราเอามาตั้งตรงนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เอา0ตัวนี้บวก8คงที่นะคะ ก็8 9ค่ะ เอา7มาตั้งแล้วก็บวก2แต้มนะคะ7 9 1นะคะ เอา4มาตั้งนะคะ แล้วก็4เนี้ยบวกตัวของเขาเองนะคะ ก็เป็น8นะคะ จางจับคู่ก่อนนะคะ จับคู่เสร็จแล้วนะ เข้าที่มุมนี้นะคะ FC มาดูงวดที่2นะคะ เอา8ตัวนี้บวก8นะคะ ก็เป็น6ค่ะ6 7ค่ะ เอา7มาตั้งค่ะ7 9 1นะคะ เอา6มาตั้งนะคะ6 2นะคะ FC จับคู่ก่อนค่ะ โซนนี้ก็จับคู่เสร็จแล้วนะ เข้ามุมนี้นะคะ มาต่อกัน งวดที่3นะคะ เอา0ตัวนี้บวก8นะคะ ก็เป็น8ค่ะ8 9เอา5มาตั้งค่ะ5 7 9ค่ะ เอา9ตัวนี้มาตั้งแล้วก็8นะคะ ส่วนนี้จับคู่เสร็จแล้วเข้ามุมนี้นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอา3ตัวนี้บวก8นะคะ ก็เป็น1ค่ะ1 2นะคะ เอา4มาตั้งค่ะ4 6 8ค่ะ เอา5นี้มาตั้งนะคะ5 0ค่ะ ของงวดที่แล้วนะคะ จะเป็นมุมนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ FC เรามาต่อกันงวดที่จะออกนี้นะ เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดที่เพิ่งออกไปเอามาตั้งนะคะ มาบวกกันเลยนะ เอา4นี้บวก8นะคะ ก็เป็น12 3ค่ะ เอา5มาตั้งค่ะ5 7 9ค่ะ เอา8มาตั้งค่ะ8 6นะคะ รู้สึกว่า หลักสิบของสูตรใหม่เนี่ยค่ะ เขาไปตรงกับหลักหน่วยสูตรเก่าของเราของงวดที่แล้วนะคะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเขาจะมาจริงๆช้างคิดว่าเขาน่าจะมาตัวกลับนะคะ จับคู่ก่อนค่ะ capture ก่อนค่ะ FC ถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เขายังเดินต่อนะคะ ก็ขอให้เขาเดินต่อก็แล้วกันนะคะ ก็ช้างก็คิดว่าเอาติดที่มี7มี9นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ รู้สึกว่าเขายังไปชนกับสูตรเก่าของเรานะคะ สูตรนี้นะ ถ้าเขามาน่าจะมาตัวกลับหรือเปล่า ถ้าเรากลับก็กลับเผื่อแค่หลักสิบหลักหน่วยก็พอนะคะ หลักร้อยพี่ช้างคิดว่าน่าจะมาประมาณนี้นะคะ capture ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ช้างจะให้ดูย้อนหลังสักหน่อยนะคะ มีกี่ตัวประมาณ 8 ตัวเนาะที่เราติ๊กไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทียบชนกับสูตรเก่าของเรานะคะ เดี๋ยว เรามาดูอีกสูตรก็แล้วกันนะคะ ยังจะมีสูตร 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนนะคะอันนี้ก็ให้ย้อนหลังดูสักนิดหนึ่งนะคะ FC ใครที่ชอบค่อยตามนะคะอันนี้สูตรใหม่นะคะ ใครไม่ชอบก็มองผ่านไปนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะออกอันใดนะคะ งวดที่ 1 มาแนวด้านล่างนะคะ งวดที่ 2 ไปด้านบนนะคะ งวดที่ 3 มาแนวกลางนะคะ งวดที่ 4 นี้ก็ไปด้านบนนะคะ ถ้าสมมุติว่างวดที่ 5 นี้เขาจะมาแนวกลางหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเขาจะมาสลับกันนะ บนแล้วก็กลางนะคะ แล้วก็มาบนมากลางนะคะ ส่วนงวดนี้เขาไปด้านบน งวดนี้เขาจะมาแนวกลางหรือเปล่านะ ถ้าแนวกลางนะคะ ก็ 2 ตัวนี้เราเอาเป็นตัวเน้นนะคะ ก็ เอาอย่างเช่นแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ นี้อันนี้เอาเป็นตัวเด่นก็แล้วกันนะคะโซนนี้เราก็เอาเป็นตัวกันนะคะ F4 นะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ เผื่อเขามารางวัลที่ 1 หรือ 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลังก็แล้วแต่นะคะ F4 เดี๋ยวเราค่อยมาพบกัน สูตร 3 ตัวบนหรือว่า 2 ตัวบนกันนะคะ ค่อยเอามาเทียบชนนะคะ FC เก่าและใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ บางทีพี่ช้างก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ บางทีก็มีเสียงคนรบกวนนะคะ คนนั้นคนนี้มาเที่ยวหาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ FC ที่รอคอยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ